สวัสดีครัเรียวตะโมชชาน,นะครับโมชช่าโมชานีมันกินงโกนนะสวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับวันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างวงการดาราไทยกับญี่ปุ่นนะครับผมมาประเทศไทยประมาณ2ปี4เดือนแล้วนะครับแล้วตอนนี้อยู่ไหนวงการดาราไทยและรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างวงการดาราเยอะนะครับ วันนี้ผมเขาเลยอยากเราให้ทุกคนฟันนะครับแต่อย่างไรก็ตามอันนี้ความคิดแห็นส่วนตัวของผมนะครับการถ่ายรูปกับดาราในประเทศไทยถ้าบันอื่นเจอดาราในเมืองใครก็ถ่ายรูปและจับมือทักถายกับดาราได้ใช่ไหมครับดาราทุกคนยิ้มและต้องรับใช่ไหมครับว้าว แต่ในญี่ปุ่นไม่ใช่แบบนี้นะครับเพราะว่าดาราญี่ปุ่นส่วนใหญ่สังกัดโปรดักดาราและมีกฎมากมายนะครับดังนั้นบางครั้งเอฟซีอาจจะดองพัติแซเมื่อขอถ่ายรูปแต่ทันนี้ไม่ใช่ดาราญี่ปุ่นไม่อยากถ่ายรูปด้วยนะไม่ใช่นะย่าเข้าใจปิดนะมันเป็นเพราะกฎในโปรษัทต,ต้องสังกัดดารานะก็เลยถ้าดองพัติแซก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจแล้วทุกคนครับมาษาญี่ปุ่น もうむしろ、みんなに気づかれるように、目立つように歩いてるんで、たくさん撮ってください。おう、oh、マイク。ことなか、こうたえる。だいめいか。おう、だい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 かことか。すいません、お写真いいですか。ああ、すいません、プライベートでのツーショットダメなんですよ。ごめんなさい。え。え。いや、あの、そういうのじゃなくて、すごいいい景色なんで写真撮ってもらえないかなと思って。 ค่าตวถ้าเป็นซูเปอร์สเตอร์ในประเทศไทยและญี่ปุ่นจะได้เงินเยอะแต่ถ้าไม่ค่อยดังหรือไม่ดังเลยนายกรณีในญี่ปุ่นค่าตวถูกมากถูกมากแต่ผมรู้สึกนะผมรู้สึกในประเทศไทยค่าตัวดดีมากเมช่าเมช่าดีพีครสิสก็เลยนักแสดงญี่ปุ่นนักแสดงตลกญี่ปุ่นไอดอลญี่ปุ่นประมาณ ประมาณเช็คสิบถึงปดสิบทที่ไม่ดังก็จะทำนำพิเศษด้วยเนีเรื่องนี้คนนี้เพิ่งก็น่าจะไม่กลยหรู้นะแล้วไหนเพิ่นเช่าบ้านและค่าอาหารก็แพงนะแั่หนังถ้าได้เงินน้อยก็จะตดือดดอดิอ้า ผมก็เคยทำงานพิเศษหลายยานนะเช่นเป็นพนักงานเซเว่นซูเปอร์มาร์เก็ตช่วยคนของย้ายบ้านอีกทีนิจ้จพันโนคะโซคาโซยหรือตวบาใหญมโตมาอะไรประมาณนี้ก็เลยถ้าไปญี่ปุ่นและปันอื่นเจอนักรแสดงของโปรที่เซเว่นแลบ่นก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้อตกใจนะอันนี้เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดาช่วงนี้ไม่มีงานเลย ワンワイプンワ,ンワン。ワンワンワンもる。あ、バイバイバイ。おい。おい、俺、おい。おい。おい。おお、静かー。うん、どうも、ありがとうございましたー。バイバーイ。うん、あー、今日も来てくれたんですねー。もちろん、次のライブも絶対行くよ。the next day。いやー、昨日の静かなライブは最高だったな。あー、すみません。肉まんを一ついらっしゃいませー。 เรื่องความรักของดาราเงินจากโบจะต้องสังกัดดารามีกฎเข้มงวดเข้ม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 งวดเข้มเข้มงวดโอ้พูดกัน,นก็เลยถ้ามีแฟนก็ห้ามเปิดตัวหรือโบชัตดาราไม่ยอมมีแฟนห้าม โดยเฉพาะไอ o ดดเข้มงวดมากแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ทุกโบสถตาลานะดาราญี่ปุ่นถ้ามีแฟนก็เลยพยายามแอบเจอแฟนเหมือนนินจาเลยทีเดียวกับเปครับกับครับเตือๆเธอวันนี้สนุกไหมที่รักที่รักเขาดูเหมือนอยากถ่ายรูปกับที่รักนะอ๋อโอเคโอเคไปบนเงนะไปบนเทงนะกับไปครับ パパラチー・チューポン・トン・ティー・ユー・ガ・フェン・ルアン・ヤイマー・トン・ラワントワ・エすいません、ちょっといいですか <noise> えー、渋谷警察の,ものですけど、<ん>非常に怪しい格好をあなたしてるんで、何か身分証はありますか <noise> あっ、す、はいません。はい เวลาดาราเข้าสตูดิโอในย่ปุนโกนดาราเข้าสตูดิโอทีมงานจะเรียกชื่อดาราเสียงดังด้วยและทีมงานทุกคนปรบมือต้อนรับด้วยว้าว <Wow. S 1> ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการประจำที่ดาราและทีมงานสั่นกันแล้ว <c oughs> ก็ต้อง <c oughs> ทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับมันเป็นการให้กำลังใจจากทีมงานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออสวัสดีอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวหรือยัง กินแล้วนะครับเรียกตำรวจช่างังเข้าไปแล้มสวัสดีครับเหนื่อย บรรยากาศการถ่ายทำในประเทศไทยการถ่ายทำส่วนใหญ่บรรยากาศจะชิวๆๆๆๆมากชิวมากทุกทีมงานทุกๆุของสนิกกันได้ง่ายมากจากประสบการณ์การถ่ายรายการในประเทศไทยครั้งแรกผมรู้สึกตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าต้นนํำพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยแต่ บรรยากาศชิวมากมันก็เลยหายเตินเต้นที่เป็นคนญี่ปุ่นส่วนในญี่ปุ่นการถ่ายทำจะซีเรียสมากแต่คนにもよりますがโปรดิวเซอเร์もめちゃめちゃ怖いし厳しいแล้วทีมงานทำงานหนักมากบรรยากาศชิวๆสบายๆแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะเชื่อไหมว่าทีมงานทุกคนหน้ายางกับศพ

んんコップク,クラブトゥコンありがとうございます